เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดกิจกรรมทำความดีถวายพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมนำกลุ่มผู้สูงอายุเข้าทำกิจกรรมทำจานจากใบไม้แห้ง เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นอกจากนี้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้จัดกิจกรรมทำความดีถวายพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพากลุ่มผู้สูงอายุจากศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์เชียงใหม่ และกลุ่มผู้สูงอายุบ้านแม่ท่าช้างจำนวนกว่า 50 คนเข้าทำกิจกรรมทำจานจากใบไม้แห้ง ซึ่งเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อจะได้นำองค์ความรู้ดังกล่าวไปเผยแพร่ และใช้ประโยชน์ต่อไป พร้อมทั้งร่วมชมกิจกรรมต่างๆ ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี